สวัสดีครับพี่บาง
ครับผมโอ้
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ซ่อมบาตรให้เณรไง
โอ้สบายเน้นๆไม่หลับไม่นอนกันเลย
ครับ ไม่ นี่กี่ทุ่มแล้วไม่รู้
โอ้4 ทุ่มกว่าแล้วจะเที่ยงคืนแล้ว
เนี่ยมันขาดตัวล็อกเนี่ย
อ๋อครับ
ฝาบาตรร่วงสองรอบแล้ว
อย่างนี้ต้องทำไงเนี่ยเย็บ
เย็บได้แต่มันไม่ดีเนี่ยผมนั่งเย็บอยู่เนี่ยดูดิใช้เข็มเนี่ยเข็มได้เย็บ
ครับ ครับ
ทีนี้มันอย่างงี้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ขาดได้ถ้าขาดได้ฝาบาทก็ร่วงแต่ว่าไอ้ตรงนี้ขาดอยู่เนี่ย เห็นไหม
โอ้โห
เชือกขาดเนี่ย
เรื่องใหญ่
ตัว ไม่ใช่บาทจะร่วงมาเลยในบาทเณรเนี่ย
มันจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะ
ทีนี้บิณฑบาตได้แต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ต้องใส่ พอบิณฑบาตเสร็จก็ยกนี้มาไว้ในรถก่อนแต่ว่าถ้าใครจะซื้อมาถวายให้เณรก็มาได้เลยนะ ซื้อบาทใบพันกว่าบาทนะ บาทพันกว่าบาท เนี่ยขาดเนี่ยเลย
หมดอายุการใช้งานหรือดึงหนักเกินไป
ไม่จริงๆก็ดีอยู่อย่างดีแต่ว่าสลกบาทเดี๋ยวซื้อสลกบาทก็ได้แต่ว่าบาทมันร่วงมาแล้วสองรอบไงฝาบาทเนี่ยเบี้ยวไปแล้วเนี่ยฝาบาทเบี้ยว ของเณรใช้8 นิ้ว บาท8 นิ้ว
บาดเลดซะด้วย
บาทตะเลด คือสลกบาทเนี่ยไม่ดีพอไม่ดีเสร็จไอ้นี่ก็ขาดไอ้นี่ก็ขาด ก็ทำให้บาทเนี่ยร่วงฝาบาทร่วงไม่ให้บาทร่วงฝาบาทร่วงบุบไปแล้วเนี่ย สองรอบ เพราะบาทเณรจะไว้รถผมไง เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้บิณฑบาตให้เณรบิณฑบาตแล้วก็ถือเลยแล้วก็ยกมา ใส่รถเดี๋ยวหาซื้อใหม่ๆ ใครเป็นเจ้าภาพซื้อถวายเณรก็ซื้อมาได้แล้วก็มานั่งถวายเลยนะ มาไม่รับเงินนะครับไม่รับเงินนะซื้อมาถวายให้เณรได้นะครับ
โดยปกติก็มีพี่น้องประชาชนนะ
มี
ญาติโยมเอามาถวาย
เยอะมีเยอะ
มีเยอะครับ
ศรัทธาเณรบวชมาพรรษากว่าแล้วนะไม่ใช่เพิ่งบวชนะ บางคนบอกว่าเณรมาจากไหนอ่ะ
โอ้ให้ศีลให้พรได้นะครับ
สวดได้ยถาสัพพี
วันนี้
อะไรต่ออะไรเนี่ยมันขาดเนี่ย
มีแฟนเพจทั่วไทยนิว ซื้อพิซซ่ามาถวายก็ให้ศีลให้พรได้นะครับ
ไม่ธรรมดาเณรน่ะแต่เณรขี้อายเณรก็อายุ9 ขวบนะ อายุ9 ขวบ ให้ผมว่าซื้อใหม่ดีกว่าซื้อสลกบาทก็ได้นะซื้อสลกบาทเนี่ย
ซ่อมลำบากแล้วซ่อมไปก็คงไม่ดีเหมือนเดิมครับบาง
ซื้อสลกบาทมีขายว่าไม่รู้ซื้อที่ไหนด่านขุนทด นี่อยู่ด่านขุนทดไง แต่ว่าฝาบาทมันบุบไง
ต้องสอบถามพี่น้องชาวด่านขุนทดนะครับร้าน
โคราชบ้านเองมาจัดมาบาทสลกบาท
สังฆภัณฑ์
สลกบาท8 นิ้ว
6 บาท 8 นิ้ว
หรือจะเปลี่ยนทั้งใบเลยก็ได้เพราะมันฝาบุบแล้วมันร่วงสองใบ
ยก2 ครั้ง
เอา สองครั้งสองครั้งเอาฝากไปด้วยแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าเดี๋ยวไม่มีคน
อนุโมทนาบุญล่วงหน้า
ถ้าไม่มีใครซื้อเดี๋ยวผมก็ต้องซื้อเองไม่เป็นไร
ซื้อสลกบาทหรือซื้อบาท
ซื้อสลกบาทพอ เพราะว่าถ้าซื้อบาทอย่างเดียวเดี๋ยวค่าน้ำมันจะร่อยหรอ
อ๋อ ทุนทรัพย์มันน้อยก็บอกเขาไปที่อย่าอายเขา
ไม่น้อยเรามีหลายแสนแต่ว่าเราก็
แสนสาหัส
แต่
<laughs>
โอเคเอา
อ้าวสวัสดีสวัสดี
ฝากทุกคนด้วย
ครับผม
ครับครับครับ